คำว่าเกษียณสำหรับคนรุ่นก่อน มันคือการรอวันหยุดทำงาน แต่สำหรับคนรุ่นนี้ มันคือการหยุดกลัวเรื่องเงิน เพราะโลกทุกวันนี้มันไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว เงินที่เราเก็บไว้ในธนาคารทุกบาท มันค่อยๆหายไปทุกปี ไม่ใช่เพราะเรานำออกมาใช้ แต่เพราะมันถูกเงินเฟ้อกัดกิน เมื่อก่อนคนอายุ หกสิบ ยังใช้เงินที่เก็บมาตลอดชีวิตได้ แต่วันนี้แค่ของกิน ของใช้ ค่าน้ำมัน ค่าไฟ ก็แทบไม่พอแล้ว เพราะระบบที่เราฝากชีวิตไว้กับมัน ถูกออกแบบมาให้เราต้องทำงานไปเรื่อยๆ ไม่ใช่ได้พักจริงๆ ดังนั้น ถ้าเรายังวางแผนเกษียณแบบเดิม ออมเงินในบัญชี ฝากประจำ หวังพึ่งกองทุนที่ผลตอบแทนต่ำกว่าเงินเฟ้อ สุดท้ายแล้วเราก็แค่เก็บเงินที่ด้อยค่าลงทุกปี ลองคิดดูง่ายๆนะ เงิน หนึ่ง ล้านบาทในวันนี้ ซื้อของได้มากแค่ไหน อีก ยี่สิบ ปีข้างหน้า เงิน หนึ่ง ล้านบาทนั่นอาจซื้อของได้เท่ากับ ห้าแสน แปลว่า เราทำงานครึ่งชีวิต เพื่อเก็บสิ่งที่ละลายทุกวัน และเรายังเรียกมันว่า ความมั่นคง เราต้องเริ่มยอมรับว่า การเกษียณด้วยเงินเฟ้อ มันไม่มีอยู่จริง มันมีแต่การเอาตัวรอดจากเงินเฟ้อเท่านั้น ระบบธนาคารไม่เคยถูกออกแบบมาเพื่อให้คุณมั่งคั่ง แต่มันถูกสร้างมาเพื่อรักษาอำนาจของคนที่ควบคุมเงิน ในขณะที่คุณทำงานแลกเงิน เขาสามารถพิมพ์เงินได้โดยไม่ต้องทำอะไรเลย และทุกครั้งที่เขาพิมพ์เงินเพิ่ม สิ่งที่หายไปคือเวลาของคุณ เพราะคุณต้องใช้เวลาในชีวิตมากขึ้น เพื่อแลกของเท่าเดิม แล้ว Bitcoin เข้ามาเปลี่ยนสมการนี้ทั้งหมด Bitcoin คือเงินที่ไม่มีใครพิมพ์เพิ่มได้ มันไม่ได้เกิดจากคำสั่งของรัฐ หรือสถาบันการเงิน แต่มันเกิดจากกฎของคณิตศาสตร์ ที่ทุกคนตรวจสอบได้เท่ากัน ยี่สิบเอ็ด ล้าน ไม่มากกว่านี้ ไม่ยกเว้นใคร มันคือระบบที่ไม่สนว่าใครรวยกว่า หรือมีอำนาจมากแค่ไหน เพราะมันถูกออกแบบมาให้ยุติธรรมในระดับโค้ด ดังนั้นการถือ Bitcoin จึงไม่ใช่การเก็งกำไร แต่มันคือการซื้อเวลาในอนาคต เพราะคุณกำลังแลกเงินที่เสื่อมมูลค่าทุกวัน กับสินทรัพย์ที่ไม่เสื่อมมูลค่าเลย มันเหมือนคุณหยุดเวลาของตัวเองไว้ในสินทรัพย์ที่ไม่โดนเงินเฟ้อแตะต้อง ในขณะที่คนอื่นยังอยู่ในระบบที่ต้องวิ่งให้ทันเงินที่ด้อยค่าทุกปี ลองนึกถึงการเกษียณแบบใหม่ คุณไม่ต้องมีเงินก้อนใหญ่ในบัญชี แต่คุณแค่ต้องมีหน่วยของอิสระ ในระบบเก่ามันคือเงินสด แต่ในโลกใหม่มันคือ Bitcoin เพราะ Bitcoin ไม่ได้แค่เก็บมูลค่า แต่มันเก็บแรงงานของคุณไว้แบบไม่เสื่อม ถ้าคุณเริ่มวันนี้ คุณไม่ได้แค่ลงทุน คุณกำลังซื้อสิทธิ์ในการหยุดวิ่งในอีก สิบ ปีข้างหน้า แต่ต้องเข้าใจก่อนนะ ว่า Bitcoin ไม่ใช่ทางลัด มันคือทางยาวที่มั่นคง คนที่รวยจากมันไม่ใช่คนที่ซื้อเร็วที่สุด แต่คือคนที่เข้าใจเร็วที่สุด ว่าเงินที่ดีคือเงินที่หายาก และความอดทนคือดอกเบี้ยที่แท้จริงในระบบนี้ เพราะคนที่ถือ Bitcoin ไม่ได้รวยจากโชคดี แต่รวยจากการอดใจได้ ดังนั้นการวางแผนเกษียณด้วย Bitcoin จึงเริ่มจากความเข้าใจง่ายๆว่า ฉันไม่ได้ออมเงิน แต่ฉันกำลังออมเวลา ทุกครั้งที่คุณซื้อ Bitcoin คุณกำลังเก็บค่าของแรงงานวันนี้ ไว้ในอนาคตที่เงินเฟ้อแตะต้องไม่ได้ ไม่ต้องเดา ไม่ต้องหวังให้ใครมาช่วย เพราะระบบมันค้ำด้วยกฎของธรรมชาติทางเศรษฐกิจ ไม่ใช่คำสัญญาทางการเมือง และนี่คือสิ่งที่คนส่วนใหญ่ยังเข้าใจผิด คนคิดว่า Bitcoin ผันผวนเกินไปสำหรับเกษียณ แต่สิ่งที่พวกเขาไม่เห็น คือความผันผวนของเงินเฟ้อที่ทำลายค่าเงินทุกปี เราถูกฝึกให้ยอมรับการสูญเสียทีละนิด จนลืมไปว่าเรากำลังจนลงโดยไม่รู้ตัว Bitcoin แค่ซื่อสัตย์กับเรา มันขึ้นแรง มันลงแรง แต่มันไม่เคยโกหกว่า มูลค่าคงที่ ในขณะที่ fiat ทำให้เรารู้สึกปลอดภัย แต่ค่อยๆ ขโมยค่าของชีวิตเราไปทุกวัน แผนการเกษียณที่แท้จริงจึงไม่ใช่ มีเท่าไหร่ แต่คือถือของจริงไว้เท่าไหร่ ทองคำเคยทำหน้าที่นี้ในอดีต แต่วันนี้โลกมันหมุนเร็วเกินกว่าจะขนทองได้ทุกที่ และระบบดิจิตอลต้องการทองคำเวอร์ชั่นใหม่ Bitcoin จึงกลายเป็นทองคำดิจิตอลที่พกได้ง่ายกว่า เก็บปลอดภัยกว่า และโอนข้ามโลกได้ในไม่กี่วินาที โดยไม่ต้องขออนุญาตใครเลย เรากำลังอยู่ในยุคที่คนยังไม่เข้าใจว่า การไม่ทำอะไรเลยก็เลี้ยงเหมือนกัน โดยเฉพาะในยุคที่รัฐพิมพ์เงินไม่หยุด การฝากเงินไว้ในธนาคาร คือการยอมให้มูลค่าของมันถูกลดลงทุกวัน คุณอาจคิดว่าคุณไม่ขาดทุน แต่ความจริงคือ คุณขาดค่าของแรงงานโดยที่ไม่รู้ตัว Bitcoin คือการบอกว่า พอแล้วกับการสูญเสียแบบเงียบๆ บางคนอาจถามว่า แล้วถ้า Bitcoin มูลค่าลดล่ะ คำตอบคือ มันอาจลดในระยะสั้น แต่สิ่งที่มันเก็บไว้คือพลังงานของเศรษฐกิจจริง ในโลกที่รัฐพิมพ์เงินจนไร้ความรับผิดชอบ ของยากเท่านั้นที่จะรอด เหมือนทองคำในยุคก่อน แค่วันนี้มันอยู่ในรูปของข้อมูล ที่ใครก็ยึดไม่ได้ ล็อกไม่ได้ ปลอมไม่ได้ การวางแผนเกษียณด้วย Bitcoin ไม่ได้หมายความว่า คุณต้องขายบ้าน หรือเทสินทรัพย์อื่นทั้งหมด แต่คือการย้ายบางส่วนของชีวิตไปไว้ในระบบที่ยุติธรรมกว่า เหมือนคุณกระจายอนาคตไว้หลายโลก โลกหนึ่งอยู่ใน fiat ที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน แต่อีกโลกหนึ่งอยู่ใน sound money ที่ไม่ต้องขออนุญาตใครเพื่อมีอยู่ ลองคิดดูดีๆ ทุกวันนี้เราฝากชีวิตไว้กับคนที่พิมพ์เงินได้ เราเชื่อใจรัฐบาล ธนาคาร และกองทุน แต่สิ่งเดียวที่เราควรเชื่อคือกฎของธรรมชาติ Bitcoin ไม่ต้องการให้คุณเชื่อ แต่มันให้คุณตรวจสอบได้ ทุกบล็อก ทุกธุรกรรม ทุกเหรียญ คือหลักฐานว่าระบบนี้ไม่หลอกคุณ วันข้างหน้าเมื่อคุณอายุ ห้าสิบ หรือ หกสิบ คุณอาจไม่ได้อยากมีเงินล้าน คุณแค่อยากมีเวลาที่ไม่ต้องแลกกับอะไรอีก ไม่ต้องกลัวเงินเฟ้อ ไม่ต้องกลัวระบบพัง ไม่ต้องรอให้ใครแจก แล้ววันนั้น ถ้าคุณเริ่มถือ Bitcoin ตั้งแต่วันนี้ คุณจะไม่ต้องหนีจากระบบ เพราะคุณจะอยู่เหนือมันแล้ว
สิบหก เราทุกคนพูดถึงเกษียณเหมือนมันเป็นปลายทาง แต่จริงๆแล้ว มันคือกระบวนการที่เริ่มได้ตั้งแต่วันนี้ เพราะเกษียณไม่ใช่แค่หยุดทำงาน แต่มันคือวันที่คุณหยุดต้องแลกเวลาเพื่อเอาตัวรอด และเริ่มใช้เวลาเพื่ออยู่ในแบบที่คุณเลือกเอง Bitcoin ไม่ได้ให้ความมั่งคั่งทันที แต่มันให้อำนาจในการวางแผนระยะยาว เพราะมันทำให้เวลาเริ่มกลับมามีค่าอีกครั้ง คุณไม่ต้องวิ่งแข่งกับระบบ แต่ให้ระบบเวลาทำงานแทนคุณ สิบเจ็ด ถ้าในระบบเดิม คุณต้องทำงาน สี่สิบ ปีเพื่อเกษียณ ในระบบ Bitcoin คุณอาจใช้เวลาเพียง สิบถึงสิบห้า ปี แต่ต้องเริ่มด้วยความเข้าใจและวินัย มันไม่ใช่แผนรวยเร็ว แต่มันคือแผนไม่จนแน่ ถ้าคุณเข้าใจว่าทำไมระบบเก่ามันพัง คุณก็จะไม่กลับไปฝากชีวิตไว้ในมือคนพิมพ์เงินอีกเลย สิบแปด ในยุคนี้ คนไม่ได้จนเพราะขาดรายได้ แต่จนเพราะขาดเครื่องมือเก็บมูลค่า เราหาเงินได้ แต่เก็บไว้ไม่ได้ เพราะระบบออกแบบมาให้ค่าเงินลดทุกปี Bitcoin คือการสร้างที่เก็บมูลค่าของแรงงานที่ไม่เสื่อม ไม่หาย และไม่โดนเงินเฟ้อแตะต้อง มันคือเหมือนคุณสร้างตู้เซฟในอนาคต ที่ไม่มีใครเปิดได้ นอกจากคุณ สิบเก้า เมื่อคุณถือ Bitcoin คุณไม่ได้ถือเหรียญ แต่คุณกำลังถือเวลา เพราะทุกเหรียญคือผลของพลังงานที่ใช้ในการขุดจริง ๆ มันมีต้นทุนทางพลังงาน มีเวลา มีแรงงานของผู้ขุดอยู่ในนั้น และมันไม่สามารถปลอมได้ ในขณะที่เงินในธนาคาร ไม่มีแรงงาน ไม่มีเวลา มีแค่คำสัญญาที่บางครั้ง อาจไม่ถูกรักษา ยี่สิบ หลายคนยังกลัวความผันผวนของ Bitcoin แต่สิ่งที่พวกเขาไม่เห็น คือความผันผวนของชีวิตในระบบเงินเฟ้อ ชีวิตที่ต้องทำงานหนักขึ้นทุกปีเพื่อให้ได้ของเท่าเดิม ชีวิตที่ออมเงิน แต่รู้สึกว่าไม่พอเสียที ชีวิตที่กลัวว่าอีก สิบ ปีข้างหน้า ทุกอย่างจะแพงจนเราอยู่ไม่ได้ Bitcoin ไม่ได้ทำให้ชีวิตง่ายขึ้นทันที แต่มันทำให้เส้นทางของความแน่นอนเริ่มชัดขึ้น ยี่สิบเอ็ด ลองคิดภาพเกษียณแบบใหม่ คุณไม่ต้องนั่งนับปี หรือกลัวว่าจะถึงไหม แต่คุณเริ่มสร้างมันทุกวันด้วยการสะสม Sats ทีละนิดหนึ่ง Bitcoin มี ร้อย ล้านซาโตชิ และทุกซาโตชิที่คุณเก็บ คือชิ้นส่วนของเวลาในอนาคต ไม่ต้องรวยถึงจะเริ่มได้ แค่เริ่มเปลี่ยนจากออมเงินไปเป็นออมมูลค่า ยี่สิบสอง ในอนาคตที่ใกล้กว่าที่คิด คนรุ่นเราจะมีสองแบบ แบบแรกคือคนที่ทำงานเพื่อแลกเงิน กับอีกแบบคือคนที่ถือระบบที่ทำงานแทนตัวเอง Bitcoin ไม่ต้องนั่งโต๊ะ ไม่ต้องลงแรง แต่มันทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อรักษาค่าของแรงงานที่คุณทำไว้ในอดีต มันคือคนงานเงียบ ๆ ที่ไม่เคยหยุดพัก และไม่ทรยศคุณ ยี่สิบสาม ลองถามตัวเองดูว่า เราทำงานหาเงิน หรือเราทำงานให้ระบบเงินเฟ้ออยู่รอด ทุกครั้งที่คุณได้เงินเดือน ระบบจะดึงค่ามันออกบางส่วนผ่านเงินเฟ้อ เหมือนคุณกำลังเติมถังน้ำที่มีรูรั่ว และรูรั่วนั่นคือนโยบายทางการเงินของรัฐ Bitcoin คือถังน้ำที่ไม่มีรู คุณอาจเติมช้า แต่ไม่เคยหาย ยี่สิบสี่ ในแผนเกษียณของโลกเก่า คุณต้องเชื่อใจสถาบัน แต่ในแผนเกษียณของโลกใหม่ คุณต้องเชื่อในกฎของธรรมชาติ ธรรมชาติไม่โกหก สิ่งที่มีจำกัดย่อมมีค่า สิ่งที่ผลิตง่ายย่อมด้อยค่า และ Bitcoin คือธรรมชาติเศรษฐกิจที่ซื่อสัตย์ที่สุดในโลก ยี่สิบห้า Bitcoin ทำให้คำว่าพอกลับมามีความหมาย เพราะมันไม่มีดอกเบี้ย ไม่มีผลตอบแทนลวงตา มันแค่สะท้อนค่าของแรงงานคุณแบบตรงไปตรงมา ถ้าคุณทำงานมาก คุณเก็บได้มาก ถ้าคุณอดทน คุณได้มากขึ้น แต่ถ้าคุณโลภ คุณจะได้เรียนรู้ ระบบนี้ไม่ลงโทษคนขยัน แต่ลงโทษคนใจร้อน ยี่สิบหก ทุกซาโตชิที่คุณถือไว้ คือการประกาศว่า ฉันเลือกจะไม่อยู่ในระบบที่โกหก และการวางแผนเกษียณของคุณก็ไม่ต้องขออนุญาตใคร ไม่มีเจ้าหน้าที่ธนาคาร ไม่มีนโยบายดอกเบี้ย ไม่มีคนกดปุ่มพิมพ์เพิ่มได้อีก คุณคือเจ้าของเวลาในอนาคตของตัวเอง ยี่สิบเจ็ด ในอนาคตเมื่อระบบเก่าล่ม เงินเฟ้อพุ่งสูง หนี้สาธารณะล้นประเทศ คนที่มี Bitcoin จะไม่รวยที่สุด แต่จะรอดก่อนใคร เพราะในวันที่ทุกคนแย่งของจริง คุณจะมีของจริงอยู่ในมือแล้ว ยี่สิบแปด ลองนึกถึงชีวิตหลังเกษียณในโลกนั้น คุณไม่ต้องมีบ้านหรู ไม่ต้องมีรถแพง คุณแค่มีเวลาที่ไม่ต้องรีบ มีอาหารที่ซื้อได้โดยไม่ต้องกังวล มีใจที่สงบ เพราะรู้ว่ามูลค่าชีวิตคุณไม่ถูกขโมยอีกแล้ว นั่นแหละ คือความมั่งคั่งที่แท้จริง ยี่สิบเก้า บางคนบอกว่า Bitcoin เสี่ยง แต่ถ้าคุณลองย้อนมองดีๆ ความเสี่ยงจริงๆ คือการฝากชีวิตไว้ในระบบที่พังอยู่แล้ว ระบบที่พิมพ์เงินไม่หยุด แจกเงินโดยไม่มีของรองรับ และบอกว่าทุกอย่างยังปกติ Bitcoin ไม่สัญญาอะไรเลย แต่มันให้อิสรภาพกับคุณจริงๆ สุดท้าย แผนเกษียณที่ดีที่สุดไม่ใช่แค่มีเงิน แต่มันคือมีสิทธิ์เลือกชีวิต เพราะเราทำงานหาเงินมาตลอดชีวิต แต่วันหนึ่งเราควรได้เงินทำงานแทนเรา และสิ่งเดียวที่ทำได้โดยไม่โกหกเราคือ Bitcoin เกษียณไม่ใช่วันที่หยุดทำงาน แต่มันคือวันที่คุณเริ่มมีอิสระ และอิสระเริ่มได้ตั้งแต่วันนี้ แค่คุณเริ่มถือของจริงที่ไม่มีใครพิมพ์เพิ่มได้อีกต่อไป